ยอดไปเลย ทำออกมาได้ดีมากเลยนะเนี่ย
จูโอคิว ร่วมสู้มาด้วยกันกับพวกเรานะครับ ปกติแล้วอยู่ในรูปร่างของสัตว์ แต่พอถึงเวลาจำเป็นจะประกอบร่างเป็นหุ่นยักษ์นะครับ จูโอคิงเสร็จสมบูรณ์ จูโอคิงออกโทปัสเสร็จสมบูรณ์ออกโทปัสจูโอคิริ จูโอไวเสร็จสมบูรณ์ ไวร็อกเก็ตนัคเคิล
จูโอคิง จูโอไว สองตัวนี้ประกอบร่างกันได้ค่ะ
ไวจูโอคิงเสร็จสมบูรณ์ คุมะเอ็กซ์จูโออิมแพค
โอ้โหเท่จริงๆเลยนะเนี่ย
แรดจระเข้หมาป่าของผมก็ไม่ยอมแพ้หรอกความรู้สึกที่อยากกำจัดเดดแกลเลียนก็มากกว่า โทไซจูโอเสร็จสมบูรณ์ โทไซทริปเปิลเดอะบีส
โทไซจูโอของมิซาโอะคุง และไวจูโอคิงของพวกเรา ก็ประกอบร่างกันได้เป็นไวโทไซคิง
ไวโทไซคิงเสร็จสมบูรณ์ จูโอไดเรกไล และก้อนพลังงานของโลกอย่างคิวเวลก็แปลงร่างเป็นโดเดไคโอ โดเดไคโอเชียนสแปลช
แล้วก็คิวทั้ง 14 ก็ประกอบร่างได้อีก
ไวโทไซโดเดไคคิงเสร็จสมบูรณ์ จูโอ ไดนาไมต์สตรีม
เหยื่อของข้า